สวัสดีครับ เราก็มาถึงหัวข้อแสดงจำนวนรายการบนเมนูต่างๆนะครับ หรือว่าการนับจำนวนสถานะที่เกิดขึ้นนะครับผมเพื่อเอาตัวเลขที่เกิดขึ้นครับ ไปแสดงบนเมนูนะครับ ซึ่งเมนูของเราก็คืออยู่ตรงนี้ครับ อ่ะนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเรามีการคลิกล็อกอินมาในส่วนของแอดมินแล้วเห็นไหมครับ เราจะมีแสดงตัวเลขแบบนี้นะครับ อย่างเช่น รอชำระเงินอ่ะมีเลข สอง ก็คือเกิดขึ้น สอง รายการ อ่ะนี่เห็นไหมครับ แล้วก็นะครับทำต่อๆกันไปให้ครบนะครับผม การแสดงตัวเลขนะครับ หรือว่าจำนวนที่เกิดขึ้นในในแต่ละสถานะ เราจะมีการแทรกโค้ดที่ชื่อว่า span class badge เข้าไปนะครับ ซึ่ง span class badge นะครับมาจาก Bootstrap เวอร์ชันสาม นะครับเพราะว่าระบบหลังบ้านของเราใช้ Bootstrap เวอร์ชันสาม อ่ะเห็นไหมครับตัวอย่างในเมนูหรือว่า Link Home นะครับ มีรายการทั้งหมด สี่สิบสอง รายการนะครับ วิธีใช้ครับอ่านี่ครับวิธีใช้อ่ะนี่ครับที่ผมได้ไฮไลท์ไว้ span class badge นะครับ แล้วก็ตัวเลข สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตัวเลขที่เราจะเอาไปใส่แสดงสถานะต่างๆนะครับ มันต้องมาจากข้อมูลของเราจริงๆ ไม่ใช่ใส่ข้อมูลตัวเลขเข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับผมอ่ะใช้ span class badge นะครับในการแสดงตัวเลขบนลิงก์แบบนี้ครับ ลิงก์ที่เป็น class button นะครับผมอ่ะนี่ครับที่ทำตัวอย่างไว้ให้อ่ะรายการรอชำระเงินมี สอง รายการอ่ะนี่ครับ ก็จะเห็นรายการที่เป็นตารางด้วยนะครับ แล้วก็สถานะไหนที่เรายังไม่ได้คลิกไปดู มันก็จะขึ้นตัวเลขนะครับ ต่อจากข้อความด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโค้ดเพิ่มนะครับ จะพาไป query ข้อมูลใน php MyAdmin ก่อนครับ เรากลับมาที่ database ของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ table หรือว่าตารางที่ชื่อว่า order underscore head ซึ่งเป็นตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลการสั่งซื้อของเราครับอ่ะนี่ครับ เราจะ query ที่ตารางนี้ก่อนนะครับ ให้ได้ เอส คิว แอล statement ก่อนแล้วค่อยเอาไปทำในโค้ดต่อนะครับอ่ะเมื่อคลิกที่ตาราง order head แล้วนะครับ คลิกที่ เอส คิว แอล นะครับอ่ะลบข้อมูลทิ้งให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาทำแบบนี้นะครับ คุณต้องมีรายการสั่งซื้อเข้าไปเยอะๆก่อนนะครับผมสร้างข้อมูลจำลองเข้ามาก่อนนะครับ ให้มีข้อมูลสำหรับ query แล้วก็แสดงนะครับ ให้มันแสดงตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับอ่ะเรามาจัด pattern ของ เอส คิว แอล statement กันก่อน เริ่มต้นด้วย select enter ลงมาแล้วก็ from นะครับ แล้วก็ where ครับ แล้วก็ group by นะครับ แล้วก็ group by นะครับผม อ่ะ นี่ครับ สี่บรรทัดแบบนี้ก่อน จากนั้นครับมาที่ from ก่อนเลย ตารางที่เราจะเอามา query ข้อมูลก็คือ order head อ่า นี่ครับ จากนั้นครับ select ครับ เราจะ select โดยการนับจำนวนข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับ นับจำนวนข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับผม อ่ะ คอลัมน์แรกเราจะแสดงสถานะก่อนนะครับ o underscore status แล้วก็คอมมาด้วยจำนวนที่เกิดขึ้น เราจะใช้ count ครับ หรือว่าการนับจำนวน count ผมขอ count เป็น primary key เลยแล้วกันนะครับ นับตัวเลขนับง่ายกว่า o underscore id วงเล็บ แล้วก็ as เป็นชื่อใหม่คือนะครับ เอส หนึ่ง total ความหมายคือ status หนึ่งนะครับ รวม status หนึ่งเนี่ยมีกี่รายการนะครับ จากนั้นครับ เราจะ where ครับ where ด้วย o underscore status นะครับ o underscore status อ่ะเท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับหนึ่ง และก็ group by ครับ group by ด้วย o status นะครับผม อ่ะ นี่ครับ เอส คิว แอล statement นะครับผม อ่ะ พิมพ์ตามผมได้แบบนี้เสร็จแล้วครับ ลอง run ดูครับ อ่ะ go ครับ ขวาล่างนะครับ คลิกเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ status หนึ่งนะครับ มีจำนวนข้อมูลที่เกิดขึ้น สอง รายการนะครับ เราจะ select นะครับ เราจะ query นะครับ หนึ่ง status หนึ่ง query นะครับ ให้ตรงกับปุ่มที่เราได้ทำไว้นะครับผม อ่ะ ต่อไปครับ ถ้าเราจะไป query นะครับ ที่เป็น status สอง อ่ะ เราก็เปลี่ยนตรง where ตรงนี้ครับเป็นสองนะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง เป็น เอส สอง นะครับ แล้วก็ go ดูครับ อ่ะ เห็นไหมครับ status สอง เกิดขึ้น สี่ รายการ อ่ะ ไปเช็คดูครับ ในหน้าข้อมูลจริงๆ status สอง นะครับ อ่ะ นี่ครับ ชำระเงินแล้ว เห็นไหมครับ มี สี่ record อ่า นี่ครับ ข้อมูลตรงเป๊ะนะครับผม อ่ะ กลับไปที่ php myadmin นะครับ คลิก edit inline นะครับ อ่ะ พาทำ status หนึ่งก่อน อันนี้ก็เป็น เอส หนึ่ง total นะครับ อ่ะ เราคัดลอก query ที่ได้ครับ จากนั้นครับ คัดลอกโค้ดไปครับ กลับไปที่โค้ดของเราที่อยู่ใน Sublime Text อ่ะ นี่ครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา อ่ะ วางโค้ดแบบนี้ไปก่อนนะครับ วางโค้ดแบบนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นครับ มาที่ index dot php ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ admin นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ admin นะครับ เราจะมาสร้าง query เพื่อเรียกใช้นะครับ ไปแสดงกับปุ่มต่างๆนะปุ่มต่างๆที่มีการแยกสถานะอ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับ ที่เราสร้างลิงก์แยกสถานะไว้นะครับ เราไม่ได้วนซ้ำจาก Database นะเพราะฉะนั้นการ query เราก็ต้อง query หนึ่ง status หนึ่ง query นะครับ ซึ่งก็สามารถ query เป็นแบบเอามา for each ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่พาทำที่มันง่ายๆก่อนละกันนะครับ ให้ตรงกับลิงก์ของเรานะครับผมอ่ะทีนี้ครับ query ครับ ผมจะสร้างไว้ในไฟล์ index เลยนะครับ สร้างไว้ในไฟล์ index เลย เพราะว่านะครับ button ที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตั้งแต่รอชำระเงินชำระเงินแล้วแจ้งอีเมลแล้วก็ยกเลิกเนี่ยนะครับ เราเรียกใช้แค่หน้า index dot php หน้าเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ควร query ที่ index หน้าเดียวนะครับผม แล้วก็เรียกใช้หน้าเดียวได้เลย ไม่ต้องเรียกใช้หลายหน้านะครับอ่ะ query ครับ ผม query ต่อจากที่มีการ include ไฟล์ header dot php อ่ะนี่ครับ enter ลงมานะครับ แล้วก็ query อ่ะทำคอมเมนต์ครับ query status เท่ากับหนึ่งอ่ะนะครับ หรือว่ารายการที่รอชำระเงินนั่นเองนะครับผมอ่ะผมสร้างตัวแปรครับ query นะครับ status หนึ่งอ่านี่ครับ เท่ากับ double quote ปิด semicolon นะครับอ่ะซูมโค้ดให้ดูใหญ่ๆนะครับผม จากนั้นครับเราก็ไปเอาโค้ดชุดนี้มาครับ ที่เราได้ query ไว้ เอามาใส่ระหว่าง double quote หรือว่าฟันหนู วางไปครับวางแล้วจัดโค้ดนิดนึงครับให้ดูง่ายนะครับ ถ้าจัดโค้ดเสร็จแล้วรันได้แล้วเราค่อยปรับเป็น หนึ่ง บรรทัดก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนที่อ่ะเราทำออกมานะครับ อยู่ที่ระหว่าง query อยู่ เราสามารถแยกเป็นบรรทัดแบบนี้ได้ครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มันดูง่ายนะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับอ่ะต่อไปครับ ตัวแปร query status หนึ่ง เท่ากับนะครับ เอส คิว แอล statement ที่เราได้ทำไว้บน phpMyAdmin เอามาวางเสร็จแล้ว จากนั้นครับ ตัวแปร rs หนึ่ง เท่ากับนะครับ mysql query อ่าอ่านี่ครับเลือกได้ ใส่ i เข้าไปหน่อยนะครับ เราเขียนในรูปแบบ php mysqli ในวงเล็บตัวนี้ครับ เราก็ใส่เป็นตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ Database นะครับ ตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ Database นะครับผม ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับว่าเราตั้งชื่อว่าอะไร เราสามารถไปดูตัวอย่างจากไฟล์ที่มีการ ใช้งาน Database ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ไฟล์ list order ต่างๆ อ่ะนี่ครับ list order new double click ขึ้นมาดู อ่ะเห็นไหมครับ เราใช้ตัวแปรชื่อว่า condb อ่ะนะครับ ถ้ากลัวลืม เราก็ไปหาต้นแบบมาครับ ไปคัดลอกชื่อตัวแปรมาก็ได้นะครับ อ่ะนะครับ ชื่อตัวแปรในการเชื่อมต่อ Database แล้วก็คอมมาต่อด้วย query status หนึ่ง อ่ะนี่ครับ จากนั้นครับปิด semicolon ให้เรียบร้อยนะครับ ผมปิด semicolon ให้เรียบร้อยอ่ะต่อไปครับ เราจะแสดงข้อมูลแบบ fetch array ออกมานะครับ แสดงข้อมูลแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ซึ่งการ query แบบนี้คล้ายๆกับการ query ข้อมูลไปแก้ไขอ่าหรือว่า query ข้อมูลแบบเลือกดูสินค้า หนึ่ง รายการนะครับ query แบบหน้าแสดงรายละเอียดของสินค้านั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายก็คือนะครับ query แบบหน้าแก้ไขนั่นแหละครับอ่าหน้าแก้ไข query อีกแบบหนึ่ง หน้าแสดงเป็น list ในตารางก็ query อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องไปดูต้นแบบให้ถูกวิธีนะครับอ่ะต่อไปครับ เราประกาศตัวแปรว่า row เอส หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นแค่ชื่อตัวแปรตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ เท่ากับ mysqli นะครับ underscore อ่ะ underscore แล้วก็ fetch array นะครับ fetch array อ่ะ fetch แล้วก็ underscore array อ่ะนี่ครับ แล้วก็ในวงเล็บเราก็ใส่นะครับชื่อของตัวแปรตรงนี้ก็คือ อาร์ เอส หนึ่ง อ่ะใส่เข้าไปในวงเล็บ จากนั้นเราก็ปิดท้ายด้วย semicolon อ่านี่ครับ ต่อไปครับการเช็ค query นะครับ เราก็ echo มาครับ query status หนึ่ง แบบนี้ อ่ะนี่ครับ save refresh ดูครับอ่ะ status หนึ่งนะครับอ่ะนี่ครับมันจะขึ้นข้างบนแบบนี้ เห็นไหมครับอ่ะมันจะขึ้นด้านบนเลยนะครับ หรือเราสามารถ exit ตรงนี้ได้ครับนะครับ exit เพื่ออะไรนะครับอ่ะไปดูกันครับ save refresh อ่ะเห็นไหมครับ พอ exit ปั๊บนะครับ ด้านล่างมันจะไม่ทำงานเลย จากนั้นเราคัดลอกนะครับที่เราได้ query ไว้นะครับ คัดลอกไปรันใน php myadmin อ่ะคลิกที่ชื่อ database ของเรา แล้วก็ไปที่ เอส คิว แอล แล้วก็วางครับ go ได้เลยครับอ่าเห็นไหมครับ status หนึ่ง มี สอง รายการนะครับ มี สอง รายการด้วยกันนะครับผมอ่ะข้อมูลตรงแล้ว ต่อไปครับการจะเรียกไปใช้งานนะครับ การจะเรียกไปใช้งานนะครับ เราก็มา echo ตรงนี้ครับอ่ะนี่นะครับ อ่ะตรง span แล้วก็ class แล้วก็ badge ตัวนี้ จากเลขสองที่เราใส่เข้าไปตรงๆ เราต้อง echo ข้อมูลที่เรา query มานะครับ echo ข้อมูลที่เรา query มานะครับผม โดยที่การ echo นะครับ เราประกาศตัวแปรชื่อว่า row หนึ่ง ตัวนี้อ่ะคัดลอกชื่อตัวแปรไปก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ span class badge ตัวนี้นะครับอ่ะขอ enter ลงมาแล้วกัน จะได้ดูง่ายๆนะครับอ่ะนี่ครับ ผมเปิด tag php แล้วก็ echo วรรคแล้วก็วางตัวแปร rows หนึ่ง ไป row หนึ่ง ไปนะครับ แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม single quote อ่ะปิด semicolon นะครับ ในระหว่าง single quote นะครับ เราจะต้องไป echo ข้อมูลที่เราเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่แล้วนะครับ ก็คือชื่อนี้ครับอ่ะนี่ครับที่เราเขาหรือว่านับจำนวนนะครับ ไอ ดี ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วแล้วเราอ่าแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นเป็นอ่า เอส หนึ่ง total เราก็คัดลอกมาครับนะครับคัดลอกชื่อของคอลัมน์ที่เราเปลี่ยนมา แล้วก็มาวาง เห็นไหมครับ เอส หนึ่ง total save ครับ save แล้วก็ไป refresh หน้าระบบเราดูว่าแสดงข้อมูลได้ไหมอ่ะเห็นไหมครับ แสดงเลขสองแล้วนะครับ ลองคัดลอกครับ span class badge แล้วก็ echo rows หนึ่ง แล้วก็ตัวแปรข้างในนะครับ ชื่อคอลัมน์ข้างในก็คือ เอส หนึ่ง total เนี่ย ไปใส่แต่ละอันดูว่ามันแสดงเหมือนกันไหมนะครับ ใส่ต่อจากข้อความนะครับชำระเงินแล้วนะครับ ก็วางไปนะครับ อี เอ็ม เอส แล้วก็วางไปนะครับ แล้วก็ยกเลิกก็วางไปนะครับ save refresh เห็นไหมครับ เลขสองแสดงทุกอันเลยนะครับ อันนี้คือวางให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ระบบเราก็จะดูแพงแล้วนะครับ ต่อไปครับ เรา query นะครับที่เป็น status หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็น status สองนะครับ ผมพาทำให้ดูแค่สองสถานะที่เหลือก็ไปทำเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ status สองอ่ะวาง copy comment มาด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น เอส สอง ตัวนี้ก็ status สอง เปลี่ยนชื่ออ่ะ query นิดนึง เอส หนึ่ง เป็น เอส สอง อ่ะนี่ครับ เป็นแค่ชื่อตัวแปรนะครับ คุณสามารถตั้งเองได้เลย อันนี้ผมตั้งแบบง่ายๆอ่ะนี่ครับ query ตัวที่สองที่เป็น status สองอ่ะนี่ครับ การเปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับ คือพูดง่ายในหนึ่งหน้าคุณห้ามตั้งชื่อตัวแปรตรงกัน หรือไปชนกับตัวอื่นครับ เพราะว่าอะไร ป้องกันการเกิด error หรือว่าบั๊กที่เกิดขึ้น นะพยายามอย่าตั้งชื่อตัวแปรชนกัน นะครับในหนึ่งไฟล์ ไม่ว่าไฟล์นั้นจะ include อะไรมาก็ตามนะครับ ห้ามตั้งชื่อตัวแปรชนกันนะครับผมอ่ะ status สอง ครับ เราเปลี่ยนเป็น query status สอง เรียบร้อยแล้ว อาร์ เอส สอง นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ถูกต้องแล้วนะครับ row สอง นะครับ อาร์ เอส สอง ทีนี้การเรียกไปใช้งานอ่ะ status สอง ที่ชำระเงินแล้ว ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเลขสอง จาก เอส หนึ่ง ก็เป็น เอส สอง อ่ะนี่ครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะลืมปิด span นะครับ ปิด span ด้วยนะครับ ที่คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะต้องมีเปิดมีปิดแท็กให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะเกิด error เกิดขึ้นนะครับผม อ่ะนี่ครับ อ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม span class นะครับ แล้วก็ echo นะครับ การนับจำนวนที่เกิดขึ้นแล้วก็ปิดท้ายด้วย span กันนะครับอ่ะ save refresh อ่าเห็นไหมครับผม status สอง แสดง สี่ รายการ มีจำนวนเกิดขึ้น สี่ รายการ เราคลิกไปดูเพื่อเช็ค เห็นไหมครับ ก็เกิดขึ้น สี่ รายการเหมือนกัน นะครับ ส่วนที่เป็นแจ้งเลข อี เอ็ม เอส แล้วกับยกเลิก ถ้าอยากให้แสดงไปทำเพิ่มเองนะครับทำเหมือนกันเลย นะครับ แค่เปลี่ยนชื่อตัวแปรแล้วก็เปลี่ยนสถานะไป อย่าให้มันชนกันเท่านั้นเอง นะครับผมอ่ะให้ดูโค้ดอีกรอบหนึ่งที่เป็นการ query อันนี้ status หนึ่ง นะครับ แล้วก็นี้ status สอง แล้วก็การเรียกข้อมูลมาแสดงอ่านี่ครับ ใส่ span class แบบไป แล้วก็ echo ชื่อตัวแปร ชื่อคอลัมน์ให้ถูกต้อง เท่านั้นเองครับ มันก็จะแสดง ตัวเลขสวยๆแบบนี้ครับ ดูแพงๆแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ มีตัวเลขมันทำให้เราแบบ ระบบเรามันดูแบบครบมากขึ้นนะครับ มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น นะครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะโอเคนะครับ ส่วนที่เหลือไปทำเพิ่มเองอีกแค่สองสถานะนะครับ อ่ะดูไว้นะครับ จะได้ไอเดียไปทำระบบสารสนเทศในอนาคตนะครับผม ในคลิปต่อไปครับ ก็จะเป็นส่วนของสมาชิกนะครับที่เราต้องทำเพิ่มนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ